สวัสดีครับน้องๆ วันนี้น้องอินทัชจะมาทำอะไรครับ
สูบลูกโป่ง
สูบลูกโป่งลูกโป่งน้องอินทัชมีกี่สีครับ
มีสีเขียว สีม่วง สีส้ม สีม่วง สีฟ้า สีเหลือง สีส้ม สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีฟ้า สีฟ้า สีม่วง สีเขียว สีเหลือง สีชมพู สีชมพู
โอเค ถ้างั้นน้องอินทัช
มีตั้งหนึ่ง สอง
โอเค
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 17 อัน
อ๋อ 17อันเลยเหรอครับ
ครับ
ทั้งหมดนี่โอ้สีเยอะแยะมากเลย ถ้างั้นน้องอินทัชลองสอนเพื่อนๆได้ไหมครับว่าภาษาอังกฤษแต่ละสีเขาอ่านว่าสีอะไรบ้าง
โอเคครับ yellow orange pink blue purple yellow blue green pink orange yellow โอ้ย purple pink
<laughs> เออ green
green blue green purple
โอ้โห แล้วต่อไปน้องอินทัชจะมาทำอะไรครับให้เพื่อนๆดู
สูบ
อ๋อจะมาสูบให้เพื่อนๆดูเหรอครับลูก
สูบ เดี๋ยวเพื่อนจะเอาแบบมาให้ดู
โอเค เอาแบบมาให้เพื่อนๆดู
จะเอาแบบให้ดูนี่เขาใส่สายไว้แบบนี้อย่าใส่สายแบบนี้
ไหนไหนลูก อ๋อใส่สายไว้ด้วย โอเคครับผม
ใช่ มันจะได้ลอยได้
โอเค ถ้างั้นมาเลย
มันจะได้เป็นปาร์ตี้
อ๋อ
ปาร์ตี้
เราน้องอินทัชจะไปปาร์ตี้ด้วย
ใช่เอาใส่ให้หน่อยสิใส่ไม่ได้
โอเคถ้า โอเค
ใส่ไม่ได้
ถ้างั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มสูบกันเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ ใส่ให้หน่อยสิได้ไหมอ่ะ ว่าจะทำ